โอ้สลาลอลอนะ เมื่อนู เมียนสลาเมียนมารูปรูมบาดแค่นี้กมอร ซอกมอรกระหอมเมียนกรุบ นำตัวกระเมียนแค่นี้ ตลาดโต้รุ่งเมืองสุรินทร์ตอนกลางวันก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ การค้าขายนะฮะคุณยายก็มานั่งขายกันอย่างนี้ อันนี้แกฮาแต่สมอสเลยนะนี่คือมันสเกลนี่
เอาปะเปียจ้ะ
ปะปีล
จ้ะภาษาเขมรก็จะปะเปียภาษา
ปะปีล
พยอม
อ๋อ ก็ไว้กินไว้ไว้กินกับหมากกับพลูเนี่ย เออนะครับปะปีลบัดมันก็มันสเกลเลยแค่นี้ทั้งใหญ่กะสี
จ้าเวียนเอาตามตก
จำดบสมัยในโรยะนะสมัยนี้เนาะเดิมเบีย โตตามจอกระเฮยอืม ตอนนี้ก็จะเป็นโซนของผ้าไหมให้คุณยาย ขายผ้าไหมผ้าถุงผ้าสรงต่างๆคุณผู้ชมก็มาที่ตลาดโต้รุ่งได้เลย เนี่ยฮะ นี่ เออรูสลา แม่ก็มาติงตตะเปียตังสลาอ่อนๆนั่นนี่ อืมนะฮะมารูติงมารูติงสลาตัวนู้นละอจะนับ เออมารูสลา เละยาถอลด้วยอืม อันนี้ ได ไดกันนี่ ได อืม อันนี้ก็ดินอะไร
ดินโป่ง
ดินโป่ง อืม เขากินด้วยเหรอ จริงบอก <laughs> เอาไปผสมน้ำกิน
กินเลย
กินเลย เออกิน ก็ดินโป่งเพิ่งเห็นกันนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก็หาได้ยากแล้วล่ะ อืมไม่รู้เขากินยังไงแกไปกินเฉยๆบางกัน เออ เออนะครับดินโป่งนะดินโป่งอันนี้ก็มอร ปกติเห็นเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีชมพูสีออก มันก็เหมือนกันอย่างนี้เหรอ
เหมือนกันต่างกันตรงสีสีเสียดอันนั้นปูนแดงดำเขาเรียกแดงดำ
สี แดงดำ
ทำมาจากสีเสียด
เออ เอาไปทำอะไรนะ
ทำมาจากสีเสียด
สีเสียดกินปูนเหมือนกันเหรอ อ๋อโน เออคุณผู้ชมฮะ หน่อมันก็เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่หลายสีนะแล้วแต่เราจะเลือกสีเนี่ยสีขาวเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็
ไปหา
ก็เห็นโดยทั่วไปคุณยายเขาก็กินสีขาวเดี๋ยวนี้ก็มี
ไปไหน
สี แบบนี้
รถไม่อยู่ขับรถไปเมื่อกี้นี่
อืมคุณผู้ชมครับแปลกดีแปลกดีเนาะมันก็ต่างกันนะสีต่างกันอย่างนี้ อ้าวนะฮะ
ไปหาอะไรกินหรือมั้งแก
นี่สลาสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
เงียบเหรอตลาด มีคนเดินเลย
ซื้อหมากซื้อพลูที่ ตลาดโต้รุ่งเมืองสุรินทร์ช่วงกลางวันครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้ ก็มาอุดหนุนกันได้คุณผู้ชมครับมีคุณตาคุณยายกินหมากกินพลูก็แวะมาได้เลยนะฮะมาซื้อไปฝากคุณตาคุณยายได้ลงรถมาแล้วก็มาซื้อไปฝากได้ นะฮะภาพบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์ตลาดโต้รุ่งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับฝากทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับ